ช่วงสายบ่ายเย็น โอ้โห มันตายหมดแล้ว สวัสดีสบายดีพี่น้องพบกับเจซีตอนเช้าๆเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้ กลับลงมาถึงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาเมื่อเช้านี่ล่ะ นอนกับเจลาดไปงานวันเกิด เจดุย ลงมากับพ่ออาหารโปรดนะคะ อ้ายเอากุ้งมา กุ้งค่ะ กุ้งค่ะ แต่มันกำลังจะตาย วันนี้เจสีจะมาตำกุ้ง นะคะ ฉีดยามาเมื่อวานยังเจ็บแขนอยู่พี่น้องเอ้ย นอนที่บ้านลุงอ้วนค่ะ ไม่ได้ลงมาเมื่อคืน กุ้งกะหลายหลายเลยพี่น้อง เป็นใส่ตุ่มเอานะ แต่ว่ามันตัวใหญ่ วันนี้เจสีจะมาตำกุ้งนะคะ ของดิบที่เจสีกินก็คือกุ้งนะคะ อย่างอื่นผัดบกินค่ะ กินแล้วก็ใส่สมใส่อย่างไร เอามันเปรี้ยวๆตัดคาว จะสร้างมันอยากเป็นเกี๊ยมเตา สวัสดีนะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะมื้อนี้เด้อค่ะมื้อนี้จักสิ ไปทางใดบ่ อันเว้ากันมื้อก่อนกับซุมัน เจเจเพิ่นว่า เพิ่นชวนกันไปหาอัน งมกับแป้งงมหอยอยู่บ้านเจพอลาว ฟังเบิ่งคือยังบ่ทันได้มี เพิ่นแซดมาเลย เมื่อวานนี่พวกนางไปอัน เห็นพวกนางไปอันเชียร์อันเขาเตะบอล อยู่บ้านดง เจสีก็เมื่อวานนี้ล่องทั้งวันค่ะ ฉีดยาเข็มสาม ลองฮอดอันรักสามสิบห้าสวนยางเจตุ๊กตาพุ่นละ เพิ่นอัน ชวนไปกินหมูอันอยู่หอจอมปูแล้วกัน เพิ่นชวนไปรักสามสิบห้าก็เลยได้ไปเลยนะคะ ลองเบิดมือเมื่อวานฉีดยามาไปพักผ่อนเลย ไปงานวันเกิดเจดุยเมื่อคืนนี่กับ ไปนั่งเบิ่งเขาซื่อๆค่ะ แล้วก็หาทุ่มแล้วก็กับเจรานแล้วก็กลับมานอนค่ะบ่ไหว เช้านี้เจรานก็ตื่นลงสวน ก็เลยบ่ได้ลงไปหาเพิ่นก็เลยบอกลุงว่าแล้วก็มาค่ะ เดี๋ยวเลือกกุ้งกันครับพี่น้องเอ้ย เช้านี้มากินตำกุ้งกับเจสีนะคะ กินเองแล้วก็ทำเอง ทำเองกินเอง กระเทยพอค่ะ มื้อนี้ก็อาจสิหยุดแถวบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไสก็สิมาหาเล่นอยู่แถวบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เวียกเฮาก็บ่ค่อยมีแล้ว ช่วงนี้เจสีไม่ค่อยมีเวียกมีงานหรอกค่ะ อยู่บ้านเฉยๆ เวียกอีหลีก็คือนักรอบบุละหนาหน้าบุละพี่น้องเอ้ย ออกมากับบริเวณน้องนนท์ซ้ำที่เรียกว่าสิเว เดี๋ยวจึงมารอตำกุ้ง แล้วก็กินข้าวนำกันนะคะพี่น้อง เลือกเสร็จแล้วค่ะ มาตำกุ้งกันนะคะ ตำกุ้งสู้กินนะคะ มากินเป็นโมในเด้อค่ะ ไอ้อันหาขึ้นมาเพิ่นก็บ่ค่อยกินดอก เพราะว่าเพิ่นแพ้กุ้ง กินแล้วคัน กินแล้วไม่ได้ เสร็จอีสีแล้วค่ะ เดี๋ยวตำให้มันบวบๆก่อนนะคะ กระจองกระจองน้องกระตาเอ้ย มะนาวค่ะ มะนาว นมไม่หมักกรอกค่ะ ใส่หมักนาวนะคะ ใส่มะนาวสักลูกเอาเปรี้ยวๆนะคะ แก้คาว โอ้ย มีดนี่ก็ได้ มีดแล้วเนี่ย ปาดเปรตเข้ากับเขา อือหือ ทีแรกว่าจะเป็นกุ้งเต้น มันเลยไม่เต้นเลยค่ะ เต้นเป็นตัวบางตัว อ้าเป็นมะนาวลูกหนึ่ง ผสมโพดปะคะ ผสมแล้วแกะข้าว บรรเลงน้ำปลา เจสีจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ ว้าว พริกป่น ต้อง เกลือกับปักล้อใส่ ชูนัวนะคะ ชูนัว ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว อร่อย เห็นนมมาเลยนะคะ เห็นนมดิฉันนั่นอะไรนะคะ กินตำกุ้งอย่างนี้ต้องยิงเกียบนะคะ นางชอบค่ะ กุ้งจากหนองนี่แหละพี่น้องหนองอยู่ห่างหน้า แต่ว่าคู่มือมันบ่มี ไม่มีควายลงไปแม่มันก็เลยไม่บ่เหม็นกุยปานใดเมื่อก่อนมันงวกมันควายหลายพี่น้องแต่ซุมื้อนี่บ่มีบ่มีควายให้เบิ่งแล้วค่ะ แถวบ้านนี่หาเบิ่งยากแล้วควายก็ได้ ชิมรสกันนะคะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแล้วก็จืดๆ มันต้องเปรี้ยวๆนัวๆพอค่ะ เพิ่มมะนาวอีก สักซีกหนึ่ง อือหือ พอค่ะพอ อันนี้ขยะ ผักก็มีผักถั่ว หอมก็หลายแต่นี้ ผักชี แล้วก็ต้นหอมใส่เยอะๆเลย กับสะระแหน่ด้วย ใส่หอมหลายๆนะคะ โอเค มันจะไม่โคตรหอมหรอคะ ใส่ให้หมดเลย หอมสามอย่างเลย เห็นไหม น่ากินอยู่นะคะ ชิมก่อนค่ะ จังซี่ค่ะ จังซี่มันต้องถอน อย่างคือใบลงนะคะ เดี๋ยวใส่สะระแหน่ทีหลัง มาเลยค่ะ ตำกุ้งยั่วๆค่ะ ต้นหอมอันนี้ใส่นี่เลย ไม่ติดเป็นใบนะคะ
ได้บอกว่าไปเอาบ้านมัน
ไม่เอามันหื่น ไม่กินหรอ
กินแล้ว
เออ
เอาไว้นะ
ดิฉันจะมากินคนเดียวนะคะ เนี่ย
สวัสดีพี่น้อง โอ้ยเปียกหมดเลยเนี่ย
เก็บค่ะ
แล้วแล้ว เอาไว้
แล้วก็พริกใส่ด้วยค่ะ มะเขือเธอเนี่ยเอาไป
พี่น้อง
มะนาวก็เอาไป เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟไปเจ้าของกินคนเดียวนี่แหละค่ะ มามากินนำกันพี่น้องค่ะ โอ้ย จะมากินข้าวต้มญี่ปุ่นนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะกินข้าวน้ำกันนะคะกินพอดีเอาค่ะมากินเป็นหมูนะคะในตำกุ้งนะคะ มานะคะขออนุญาตนะคะ เราฆ่าเชื้อด้วยมะนาวแล้วค่ะ พากันกินกับผักกาดหินค่ะ ผักกาดหินจากสวนนางนี่แหละค่ะสวนยายนี้ เขาก็บอกกินข้าวใหญ่นะคะมันสิอิ่มไว้ บ่เคยกัดผิดนะค่ะ ข้าวพี่กัน มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง ลมโหยๆ เมื่อวานนี่อ้าวแห้ง ขนาดไปอันสวนยางเจ๊ตุก แต่ยังบ่มีลม เมื่อคืนอุตส่าห์ ห่างท้องบ่กินข้าวจะไปกินงานวันเกิดเขา เขาบ่ได้เลี้ยงอาหารค่ะ มีแต่เบียร์แต่เหล้า ว่าไปกินที่ไหน ได้กินแต่ขนมเค้ก อะไร มันนี่คันบ่ได้ไปทางใดกัน เราไปหาหญิงเฒ่าแล้วค่ะ บ่ได้เห็นนางหลายสองมื้อ แต่ว่าเมื่อวานนี่นางไปเชียร์บอลเล่ กับพวกเจ๊ๆเพิ่น สาวญี่ปุ่นไปเชียร์บอลเชียร์ไอ้เตะบอล อร่อยครับ อืม อากาศนี่ก็ฮีนในใจ ว่ามันกินวาซาบิ เพื่อเพิ่นกินแกงวายไปละเพิ่นมากินน้ำค่ะ วันนี้วันจันทร์วันที่ ที่เจ็ดป่ะคะ พริกยังบอกเผ็ดเลย พอไม่กินซ้ำหนึ่ง ตอนนี้หวยลาวออก ฝันเห็นเจนุยถ้าแต่เก่ามันออกเลขควายพี่น้อง ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้า สิลองเบิ่งดูจักหน่อยครับ บ่ซื้อหลายเพราะว่าเจ้าของบ่ได้ นั่นนะพูดละสิบเก้าบาท พอได้รุ่น ลองซื้อเบิ่งเลยค่ะศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้า อ่าประมาณ เดี๋ยวกับบุญพระธาตุอันปราสาทเฮือนหินแหละพี่น้องเอ้ย มีหมอลำอีก เดี๋ยวพวกพี่ๆก็สิได้ไปหาเสียน เป็นอาหารหมอลำเหรอ อืมหมกพริกน้ำบ่เผ็ด อืมมากเลยพี่น้อง พายุฝุ่นมาอีกแล้ว โอ้โห อ่ะดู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  บ่เห็นถีบเลยค่ะ ขาวผ้าขาวบูชันมันแหละค่ะ ไปมาไว้พี่น้องลบฝุ่นกันนะคะพี่น้องค่ะ เอาไปกินทางไมกันเอาไปไว้ที่ตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอเก็บไปไว้กันไปกันนี่กันค่ะหนีฝุ่นกันค่ะสวัสดีค่ะ